Day
อ่ะพี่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 เต๋าพูดเลย
อ๋อพี่หมอจะอัดเทป เชิญวางไว้เผื่อใครส่งเสียง
อ่า วันนี้ท่านกงสุลใหญ่เปิดบ้านนะคะเลี้ยงรับชุมชนชาวไทย ซึ่งได้ท่านได้ทำงานมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็มีความผูกพันกับคนไทยในชุมชนทั้งหลาย ก็วันนี้เปิดบ้านนะคะ เนื่องในหน้าร้อนอากาศกำลังสบายๆ มีอาหารอร่อยอร่อยภรรยาท่านกงสุลใหญ่คุณก้อยนะคะทำกับข้าวอร่อย แล้วก็คุมการครัวโดยเฉพาะแต่งตัวสวย พวกเราก็ได้มารื่นรมสนุกสนานกันนะคะ เดี๋ยวมีภาคต่อไปค่ะคุณหมอชินทำงานหนักหน่อยนะคะ วันนี้ถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็ถ่ายทั้งภาพนะคะ พวกเราทุกคนมีความสุขเปล่า เย้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวค่อยรวมตัวใหม่อ๋อสวัสดีค่ะเป็นไงคะ สิบสี่สิงหาจะลืมมาช่วยกันนะ แมมโมแกรมวันแม่
วันนี้เราเอา
เดี๋ยวไป